สวัสดีครับ พร้อมหรือยังครับ ที่จะเดินหน้าไปสู่ก้าวถัดไปของการรับใช้ สัปดาห์แห่งการอธิษฐาน E-Week of Pray จะมีวิดีโอสั้นๆ เผยแพร่ทั้งในช่องทางของ Facebook Instagram แล้วก็ YouTube โดยทุกท่านสามารถรับชมวิดีโอสั้นๆ 1-2 นาที ซึ่งจะเป็นวิดีโอเชื้อเชิญ ท้าทาย แล้วก็ดลใจให้ทุกท่าน ใช่แล้วครับ คุณผู้ฟังทุกคนนั่นแหละ มีจิตใจเพื่อการรับใช้พระเจ้านะครับกำลังทรงเรียกคุณอยู่ เหมือนที่พระองค์ทรงเรียกท่านอิสยาห์ แล้วคุณผู้ฟังก็สามารถตอบรับกับพระเจ้า ดังที่ท่านอิสยาห์พูดว่า ลูกอยู่นี่ส่งลูกไป คุณสามารถเป็นแสงสว่างในโลกที่มืดมน ในพื้นที่หรือภูมิภาคที่ข่าวประเสริฐของพระเจ้าอาจจะยังเข้าไม่ถึง หรือก็คือภูมิภาค 10/40 นั่นเอง พระเจ้านะครับมีแผนงานเพื่อคุณ และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทำงานอะไร จะอยู่ที่บ้าน หรือว่าร่วมรับใช้ในโบสถ์ท้องถิ่น คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งกับการรับใช้เพื่อพันธกิจของพระเจ้าได้ พร้อมหรือยังล่ะครับ ที่จะร่วมทำหน้าที่นี้ไปพร้อมกันกับเรา ถามว่าคุณพร้อม ผมขอเชิญทุกคนเข้าสู่การอธิษฐานทุกวันพุธ ร่วมกันกับพี่น้องในภูมิภาคอื่นๆทั่วโลก พระเจ้ามีแผนงานเพื่อคุณและกำลังทรงเรียกคุณอยู่ แล้วพบกันนะครับที่ Mission Means Me เพราะพระเจ้ากำลังเรียกคุณ